สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตามดูผลงานนะครับ การใช้สารย่อยสลายตอซังฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตอง8นะครับ แปลงนาของคุณป้าอะไรครับ
ป้านางจ้ะ
ที่อำเภอครับ
อำเภอวังทองตำบลแม่ละกาบ้านเข็กหมู่ 4จ้ะ
ครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อันนี้ผมจะถามว่าป้าใช้มาเนี่ยที่กำจัดข้าวดีดเนี่ยป้าเห็นผลยังไงบ้างครับ
มันก็ได้ผลนะ
ครับ เหลือข้าวดีดเยอะไหมครับ
มันเหลือ ก็เหลือไม่เยอะนะ
เหลือไม่เยอะนะครับอันนี้ครับ
จ้ะ
ที่เห็นอยู่นี่คือไม่เยอะเลยนะครับ
เมื่อก่อนเต็มเนี่ย
ครับ ตอนนี้ข้าวอายุกี่วันแล้วครับ
ได้60 วันแล้วค่ะ
60 วันแล้วนะครับ
พันธุ์ข้าวอะไรคะ
เป็นข้าวหอมนางครับ
หอมนางจ้ะ
กำลังออกนะครับ
นี่ค่ะกำลังออก
เริ่มสลัดเกสรนะครับ ตรงนี้
สวยๆเลยเนาะ
หญ้ามีก็มีนิดๆหน่อยๆ
อ๋อมีน้อยนะครับ
จ้ะ
คือจากแต่ก่อนมีเยอะไหมครับ
มีเยอะจ้ะ
อ๋อ แต่ก่อนเยอะนะครับ
ก็ยังเหลือบ้างนิดหน่อยเนาะ
จ้ะ ก็ยังจ้ะ
ก็ยังเหลือนะครับ
ประทับใจไหมคะป้า
ประทับใจจ้ะ
อย่างนี้ดีเลยเนาะ
จ้ะ
ข้าวดีดหายผลผลิตเพิ่ม
ครับ
จ้ะ
นี่ค่ะทุกคนข้าวป้างามมากๆเลย
เหลือห่างๆ
สวยๆสวยๆ
ครับ
อีดีดเนี่ยนะข้าวดีด
ครับ อันนี้ของเก่าป้าเป็นข้าวดีดหางวะครับ
เขาดีดหางเขาดีดหลายหลายสายพันธุ์จ้ะ
อ๋อ หลายสายพันธุ์ก็คือเหลือน้อยนะครับ
หางมั่ง จ้ะ
แค่เดินเก็บก็หมดนะครับ ป้าเนี่ยนะ
จ้ะ
นี่ป้าใช้รอบแรกเนาะ
จ้ะเพิ่งใช้รอบแรก
รอบแรก
ค่ะทุกคนนี่คือผลงานแค่หมักครั้งเดียวนะคะ
แปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับป้า
22 ไร่จ้ะ
22 ไร่นะครับ
เดี๋ยวขอชมข้าวด้านนี้ นี่ค่ะ
ดูครับ เหมือนกันหมดนะครับ
งามๆเลยค่ะ22 ไร่นะคะตรงนี้งามมากเลย เห็นข้าวแล้วชื่นใจนะป้าเนาะ
จ้า
ใช้ต่อไหมคะแบบนี้
ใช้ต่อจ้ะ อยากให้มันหมดไปเลยข้าวดีดเนี่ย
ครับ ใช่ซ้ำก็รอบสองก็น่าจะหมดแล้วป้า
ต้องช่วยกัน
จ้ะ
ค่ะ
เพราะรอบนี้ยังเหลือน้อยละ
อ่า
เดี๋ยวเรามาติดตามดูผลงานกันนะครับ
ค่ะ
จ้า
ว่าจะช่วยเหลือป้าลด ข้าวดีดหรือค่าข้าวดีดได้
ว่าแปลงนี้ข้าวดีดจะหมดไปไหม
ใช่
แล้วจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะเรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ ข้าวดีดลดผลผลิตเพิ่มค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ